จอมมารผงาดฟ้า ตอนที่สองร้อยสิบห้า บทประพันธ์ของคนพลัดถิ่น เมื่ออู่ซางหง ได้ยินเรื่องราวของจิตด้วยกระดูกมาร แล้วก็ออกอาการฉุนเฉียวขึ้นมาทันที หวังเฉวียนคนนี้ยิ่งนานวันยิ่งไม่เห็นตำหนักราชันอยู่ในสายตา การที่เขาควบคุมตำหนักเทพยุทธมาหลายปี ทำให้มีความทะเยอทะยานมากขึ้นไม่น้อย ส่วนเรื่องว่าจะจัดการเขาอย่างไรนั่นนะก็ต้องขึ้นอยู่กับตำหนักราชันในพิภพมนุษย์แล้วข้าเป็นคนจากแดนสวรรค์ ไม่สามารถก้าวก่ายเรื่องของพิภพมนุษย์ได้ นี่เป็นหลักการ แม้ว่าข้าจะไม่ปฏิบัติตามกฎก็ได้ แต่เรื่องพวกนี้คนเราต้องรู้จักสำนึกเอง มิฉะนั้นกฎระเบียบของโลกยุทธภพจะวุ่นวายยิ่งนัก ท่านผู้อาวุโส เช่นนี้หมายความว่า รางวัลของข้าก็ไม่เหลืออะไรแล้วสินะ ช่างน่าเสียดายจริงๆฮ่า หลัวซิว เจตนาถอนหายใจออกมาดังๆ ฮ่าฮ่า จะเด็กน้อยนี่ แต่ประตูเทียนหลวงไปแล้วยังไม่พอใจหรือ ตอนนี้ข้าให้เจ้าอะไรไม่ได้แล้ว ข้าจะมอบตำหนักอาจารย์เจ้าก็ไม่ได้เช่นกัน แต่ข้าสามารถบอกได้ว่า มีสถานที่แห่งหนึ่งซ่อนสมุนไพรล้ำค่าเอาไว้ที่นั่น ไม่ใช่เขตมิติลึกลับอะไรนะ แต่ก็มีอันตรายอยู่บ้าง ดวงตาของเลือซิวเปล่งประกายทันที นี่คือรางวัลที่น่าสนใจไม่น้อยเขารีบถามว่า แล้ว สมุนสมุนไพรตรงนั้นสถานที่ตรงนั้นอยู่ที่ไหนหรือ อยู่บนทวีปราชันนี่แหละ จะสงบจิตใจก่อนเถอะ ข้าจะใส่แผนที่เข้าไปในสมองเจ้าเดี๋ยวนี้แหละอู่ซังหูกล่าว หลัวซิวหลับตาลง ผ่อนคลายทั่วร่าง และสมองเขาก็เริ่มมีภาพของบางสิ่งปรากฏขึ้น นั่นคือแผนที่ฉบับหนึ่ง แผนที่ฉบับนี้ ขนาดใหญ่เต็มไปด้วยรายละเอียดมากมาย นี่เป็นสิ่งที่คนที่ชื่อรีเทียนจวินบอกข้า คนผู้นี้คลั่งไคล้การหลอมโอสถและมีนิสัยตนีขี้เหนียวยิ่งกว่าอะไรดี เขาเคยมาอยู่ที่ทวีปราชันระยะหนึ่ง และปลูกสวนสมุนไพรไว้ที่นี่ แต่เวลานี้เขาได้ขึ้นสู่แดนสวรรค์ไปแล้ว โดยเหตุนี้ สวนสมุนไพรแห่งนี้จึงถูกทิ้งร้าง และเขาก็ไม่ได้ทิ้งแผนที่อะไรไว้จึงได้มาบอกข้า ตอนนั้นใครก็โดนข้อหลอกเอาทั้งสวนสมุนไพรนี้รับประโยชน์มาอยู่ในมือ ราชาโอสถรีเทียน หลัวซิวและซูมาเหยาต่างก็ตกตะลึง ก่อนหน้านี้มีข่าวรู้ว่าเขาตายไปแล้วแต่ดูเหมือนตอนนี้เขายังมีชีวิตอยู่ดีนี่นา ในอดีต ตอนที่หลัวซิวเดินทางไปยังสำนักไทอู่ สวนสมุนไพรที่เขาได้รับก็เป็นสิ่งที่หลี่เทียนทิ้งไว้ จากนั้นเขาก็พบสวนสมุนไพรแห่งที่สองที่เขาเย่าหวังของตระกูลเหยียน และยังได้รับเบาะแสของเขตนิติลึกลับอันดับหนึ่งจากที่นั่นอีกด้วย เขตมิติลึกลับอันดับหนึ่งแห่งใต้ล่า ด้านในมีวัตถุดิบสำหรับการปรุงยาล้ำค่ามากมาย ในอดีตเหตุที่หลี่เทียนถูกไล่ล่าก็เพราะเรื่องนี้ หลัวซิว มีแผนที่ระบุตำแหน่ง หลังจากที่เขาได้รับแผนที่มาประมาณหนึ่งปี ได้เกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาแต่ตอนนั้นหลัวซิวพลาดไปยังต้องรอคราวหน้า อีกทั้งตอนนั้นพลังเขาก็ไม่เพียงพอไม่อาจเดินทางข้ามทวีปต่างๆได้โดยสะดวก แต่ตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว เพียงแต่เขาต้องการให้ปรากฏการณ์สุริยะราคามาถึงก่อน เพราะเขตมิติลึกลับอันดับหนึ่งแห่งใต้หล้าจะเปิดออกก็ต่อเมื่อถึงเวลาที่กำหนดเท่านั้น คนผู้นี้เคยพูดไว้ว่า ตนเองมีชื่อเสียงเลื่องลือในยุทธภพ ตอนนี้เขาก็อยู่ในวงการหลอมโอสถในแดนสวรรค์ ต้องยอมรับว่าพรสวรรค์ไม่ธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นการหลอมโอสถการล้อมศาสตราวุธแม้กระทั่งการวางค่ายกลเขาล้วนแต่เชี่ยวชาญ อีกทั้งพลังก็แข็งแกร่งซ้ำยังมีความเจ้าเล่ห์อีกด้วย หลัวซิวยิ้มพร้อมกับพูดว่า รอให้ข้าไปถึงแดนสวรรค์ก่อนเถอะ รับรองว่าข้าต้องขอขอบคุณท่านเป็นอย่างดีแน่นอน ส่วนสมุนไพรที่เขาทิ้งไว้ ข้าได้ลิ้มรสความหอมหวานมาแล้วไม่น้อยกว่าหน้านี้ ข้าเคยพบ ส่วนสมุนไพรที่เขาทิ้งไว้สองแห่งแล้วขอรับ เรื่องนั้นข้าจะบอกเขาให้กันแล้วกันนะเอาละ หวังว่าคราวหน้าที่ถ้าข้าพบเจ้าจะเป็นการพบในแดนสวรรค์ ข้าจะรอคอยวันนั้นโดยใจจดจ่อยิ่งนะ อู่ซางหงยิ้มเพราะกระเบิกมือร่ำลาหลัวซิว ก่อนที่จะหายไปในอากาศ หลัวซิวออกจากห้องศิลามาด้วยใบหน้าที่มีแต่รอยยิ้ม บุรุษวัยกลางคนแถวรีบถาม นี่เจ้ารู้จักท่านเจ้าตำหนักใหญ่ได้อย่างไร หลัวซิวทำท่าทางพูดกับพูดว่าความลับสวรรค์ เขาสั่งไม่ให้ข้าเปิดเผยตอนนี้ข้าจะกลับแล้ว แม้ว่ารางวัลนั้นจะต้องไปเอาเองแต่หลัวซิวกลับรู้สึกว่านี่เป็นผลลัพธ์ที่คุ้มค่าพอสมควร ในเวลานี้ สายตาของบุรุษกลางคน ที่มองหลัวซิวก็มีความเคารพอยู่สามส่วน เขาพาหลัวซิวมาถึงห้องโถงใหญ่แห่งหนึ่งที่มีค่ายกลเคลื่อนย้ายที่ติดตั้งเอาไว้ หลังจากที่หลัวซิว ยืนอยู่บนนั้นแล้ว บุรุษวัยกลางคนก็เปิดใช้ค่ายกลเคลื่อนไหว หลัวซิวหายตัวไปทันที ก่อนจะมาปรากฏตัวอยู่ที่ประตูทางเข้าของวิหารขนาดใหญ่ ภายในตำหนักเทพยุทธในพริบตาต่อมา อูไคหมิงและกู่ตงเฉินต่างรออยู่ที่นี่ทั้งสองคนกังวลว่าหวังเฉินจะแอบกำจัดหลัวซิวไปเสียแล้ว ข้าปลอดภัยดี อย่างนี้พวกเรากลับกันเถอะ หลัวซิวหัวเราะก่อนจะกล่าวฮวาเฉิงเย่และเหลียวเมิงเอ๋อที่อยู่ด้านในศาลา ห่างออกไปไม่ไกลก็ได้ยินดังนั้นต่างก็รู้สึกโล่งอกเจ้าตัวบาซบเจ้าจะมาอีกเมื่อใด ข้าไม่ยอมรับความแพ้แพ้ครั้งนี้ข้ายังอยากสู้กับเจ้าอีกลันลัน ที่กำลังเดินตามหลังผู้อาวุโสคนหนึ่งพลันส่งเสียงตะโกนมาแต่ไกล หลัวซิวยิ้มตอบกลับไปว่า ถ้าเจ้าอยากสู้กับข้าอีก เจ้าคงต้องไปหาข้าด้วยตัวเองสิ ทำไมต้องให้ข้ามาหาเจ้าด้วยเล่าแต่ถึงเจ้าจะไปจริง เรื่องจะสู้กับข้าหรือไม่นั้นก็ต้องดูว่าอารมณ์ของข้าเป็นอย่างไรด้วย ถึงเจ้าไม่อยากสู้ก็ต้องสู้ เพราะข้าคือสตรีที่แข็งแกร่งเป็นอันดับหนึ่งของเผ่าโลหะสีครามนะ ลันลันแค่เสียงในลำคอ ก่อนจะแลบลิ้นใส่หลัวซิวทำหน้าทำตาเยาะเย้ย ส่งผลให้หลัวซิวและคนอื่นอดหัวเราะออกมาไม่ได้ หม้อเทียมไม่ได้มาด้วย เขาได้กลับไปพร้อมกับคนในเผ่าของตน ส่วนหลัวซิวก็ได้เห็นผู้อาวุโสของเผ่าโลหิตสีครามเป็นครั้งแรก ซึ่งก็คือชายชราที่มีรอยยิ้มผู้ยืนอยู่ข้างหลังหลันหลันนั่นเอง หลังจากบอกลาหลันหลันแล้ว หลัวซิวและคณะก็ก้าวเข้าสู่ค่ายกลเคลื่อนย้าย เพราะที่นี่ยังมีรางวัลใหญ่รออยู่ เพียงแต่เขาต้องไปเอาด้วยตัวเองเท่านั้น แต่เมื่อกลับมาถึงสำนักไทอู่ หลัวซิวรีบไปยังเรือนไทตันหวัง จากนั้นก็เข้านอนอย่างเต็มอิ่มทันที เมื่อเขาตื่นขึ้นมา จึงได้พบบุคคลหนึ่งใส่เสื้อคลุมสีดำ ใบหน้าสวมหน้ากากสีขาว ทำให้เขาตกใจจนต้องร้องออกมาเสียงหลง ท่านท่านเป็นท่านนี่เอง นี่ทำให้ข้าตกใจหมด หลัวซิวพูดอย่างหงุดหงิด นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาถูกผู้อาวุโสตันทำให้ตกใจ แต่ตอนนี้เขารู้สึกดีใจเช่นกัน เพราะผู้อาวุโสตันหายหน้าหายตาไปนานมาก แต่วันนี้ได้กลับมาปรากฏตัวอีกครั้ง ผู้อาวุโสตันแค่นเสียงหัวเราะในลำคอเบาๆ เรื่องสวนสมุนไพรล่ะ เป็นอย่างไร ข้าย้ายไม่ไปแล้ว บังเอิญว่ามีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นพอดี ตอนนั้นข้าคิดว่าตัวเองจะต้องหนีเอาตัวรอดเสียชีวิต แต่ด้วยความพยายามของข้าก็รอดพ้นจากการถูกไล่ล่าได้ในที่สุด เขาหยิบปทุมหยกขาวออกมาหนึ่งเม็ด ส่งให้ผู้อาวุโสตัน พร้อมกับรอยยิ้มพูดว่า นี่ข้าให้เจ้า ถือว่าเป็นการตอบแทนกันแล้วกัน ครั้งก่อนเจ้าให้วัตถุดิบสำหรับปรุงยาสัจธาตุพยาธาตุแก่ข้า นับว่าช่วยเหลือข้าไว้ได้มากทีเดียว ผู้อาวุโสตันนึกกลับชะงักไปครู่หนึ่ง และรับมันไว้ ไม่เคยปฏิเสธสิ่งที่ซิวให้อยู่แล้ว ถือว่าเจ้ายังมีน้ำใจอยู่บ้าง บอกข้ามาเดี๋ยวนี้นะ เจ้าเรียนรู้วิธีจินตนาการได้แล้วใช่หรือไม่ ผู้อาวุโสตันถาม แม้น้ำเสียงของนางจะเย็นชาเหมือนเดิม แต่ตัวเรซูรู้สึกว่าท่าทางที่นางมีต่อเขาเปลี่ยนเป็นอ่อนโยนขึ้นอย่างบอกไม่ถูก ทำให้เขารู้สึกอบอุ่นใจยิ่งนัก ใช่ ไม่คิดว่าเจ้าจะรู้เรื่องนี้ด้วยโรซิวผงกศีรษะ ผู้อาวุโสตันหันหลังไป นางเก็บปทุมหยกขาวไว้แล้วพูดว่าข้ายังรู้สิ อย่าคิดว่าข้าปิดด่านฝึกตนแล้ว จะไม่รู้อะไรเลย เจ้าสอง ดูเหมือนเจ้ายังไม่ได้คำนับข้า อีกทั้งยังไม่เรียกข้าว่าอาจารย์อาเล็กเลยด้วย เมื่อครู่อาจารย์อาให้ของรับพระแก่เจ้า เจ้ากลับไม่ขอบคุณเลยสักคำโรซิวพูดหยอกเย้า ผู้โอโสตันแค่นเสียงเบาๆแล้วกล่าวว่า เจ้าไม่ใช่อยากเห็นหน้าตาของข้าหรอกหรือ โรซิวตื่นเต้นขึ้นมาทันที นั่นย่อมต้องการอยากเห็นอยู่แล้ว หมายความว่าเจ้าจะให้ข้าดูตอนนี้เลยใช่หรือไม่ ข้าเคยบอกว่าหากเจ้าชนะข้าได้ ข้าจะเป็นของเจ้า แต่นั่นคงใช้เวลาอีกนานโรซิวหัวเราะฮือๆแล้วจะมาพูดเดี๋ยวไรให้มากมายทำไม เพราะข้าตั้งใจหลอกข้าเท่านั้นเอง ผู้อาวุโสตันถอนหายใจเบาๆ ข้าให้เวลาเจ้าสามปีเจ้าต้องหลอมโอสถขั้นพิภพระดับต่ำให้ได้ จากนั้นจึงแข่งหลอมโอสถกับข้าสักครั้ง หากเจ้าชนะ ก็ถือว่าข้าไปแพ้ต่อเจ้าก็แล้วกัน เสียงถอนหายใจของนางฟังดูซับซ้อนเหลือเกิน หลัวซิว ยิ่งไม่อยากคาดเดา เขารู้ว่าผู้โสตันคงต้องกำลังประสบเรื่องบางอย่างอยู่เป็นแน่ หลัวซิวครุ่นคิดครู่หนึ่งแล้วถามเพราะเหตุใดเขารู้สึกว่าผู้อาวุโสตันขนาดนี้ดูเหมือนอยากแต่งงานกับเขาเสียเหลือเกินแต่ก่อนหน้านี้เขาคิดว่านางแค่พูดเล่นๆเพื่อให้เขาพอใจเท่านั้น เรื่องที่ว่าหากชนะแล้วนางจะเป็นของเขานั้น หลัวซิวย่อมไม่เชื่อเรื่องเหลวไหลเช่นนี้เด็ดขาด ข้ากำลังเตรียมตัวรับภัยชำระครั้งที่แปดดังนั้น หากเจ้าอยากเห็นใบหน้าของข้า นั่นอาจเป็นโอกาสสุดท้ายของเจ้าแล้ว น้ำเสียงของผู้โสตันแต่ว่าด้วยความจนใจ หัวใจของหลัวซิวกระตุกวูบพร้อมกันเขารู้สึกเศร้าและหดหู่ขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผล เรื่องนี้รอไปก่อนไม่ได้หรือ ข้าเห็นหลายคนก็ทำกันเป็นปกตินี่ หลัวซิวพูด แม้ว่าปกติผู้อาวุโสตันจะไม่มีท่าทีลึกลับและเย็นชาเสมอ แต่กลับรู้สึกว่าตนเองคุ้นเคยกับนางเป็นอย่างดี ทั้งสองถือว่าเป็นฝ่ายเป็นมิตร ทั้งทั้งคู่ยังเป็นนักหลอมโอสถเหมือนกัน หลัวซิวจะไม่อยากสูญเสียนางไป ไม่ได้ ข้าไม่อยากใช้ชีวิตที่เหลือด้วยความหวาดกลัว เจ้าต้องรู้ว่าหากถอยครั้งหนึ่งก็ต้องมีครั้งที่สองต่อไปก็จะไม่กล้าเผชิญหน้ากับภัยนิพพานอีก นี่คือเหตุผลที่มีคนหมดอายุขัยในขอบเขตนิพพานมากมาย พลังของข้าได้ขีดจำกัดแล้ว และข้าก็เตรียมการทุกอย่างพร้อมแล้วด้วย ผู้อาวุโสตันกล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม ภายในสามปี ต้องหลอมโอสถขั้นพิภพระดับต่ำให้ได้ ตอนนี้จิตหยั่งรู้และพลังเพลิงของหลัวซิวเข้าเกณฑ์แล้ว แต่การหาวัตถุดิบกลับเป็นปัญหา หากผู้อาวุโสตันล้มเหลวในการเผชิญหน้ากับภัยชำระชีพครั้งที่แปด เขาก็จะไม่มีโอกาสได้เห็นหน้าของนางอีก อาจารย์ของข้าสามารถ ข้าจะไปหาเขาเอง แต่ถึงจะรู้ว่าไปชำระชีพต้องเผชิญอะไร อันตรายก็ย่อมมีอยู่อย่างแน่นอน ไม่มีอะไรรับประกันว่าผ่านพ้นไปได้ ดังนั้น ข้าจะให้เวลาเจ้าสามปี ให้เจ้าพิสูจน์ตนเองว่าเจ้าสมควรครอบครองข้า ผู้อาวุโสตันกล่าวอย่างจริงจัง หลัวซิวรู้สึกเศร้าสลด ถึงได้ตัวเจ้ามาจะทำอย่างไร เจ้าก็ยังต้องไปเผชิญหน้ากับชำระชีพอยู่ดีแล้วข้าก็ไม่ได้อยากให้เจ้าแต่งงานกับข้าเท่าที่ข้าเคยบอกแล้ว เรื่องนี้ ต้องได้รับความเห็นชอบจากมิ่งหยาก่อน ข้าแค่อยากเห็นหน้าตาที่แท้จริงของเจ้าเท่านั้น อีกสามปีจากนี้หลัวซิวก็จะอายุเกือบสามสิบปีแล้ว การที่คนในช่วงวัยนี้สามารถหลอมโอสถขั้นพิภพได้ แสดงว่ามีพรสวรรค์อันดับหนึ่งในใต้หล้า ผู้อาวุโสตันคิดว่าการที่นางหาชายผู้มีสวรรค์เช่นนี้ มาเป็นที่พึ่งพิงไม่ใช่เรื่องโง่เขลาอะไร เพราะตัวนางเองก็เป็นนักหลอมโอสถ หากทั้งสองอยู่ด้วยกันก็น่าจะเข้ากันได้ดี จะไม่ว่าอย่างไร เจ้าต้องตั้งใจกับการแข่งขันในอีกสามปีข้างหน้า น่าอาจเป็นการแข่งขันหลอมศพครั้งสุดท้ายชีวิตของข้า อีกอย่าง ข้าไม่เคยคบหาบุรุษผู้ใดมาก่อน ข้าอยากให้ชายที่คู่ควรกับข้า ได้เห็นใบหน้าของข้าก่อนตายเท่านั้น ผู้อาวุโสตันกล่าว หลัวซิว ถอนหายใจยาวๆออกมา เฮ้ย ถ้าหากข้าชอบเจ้าขึ้นมา แล้วเจ้าต้องไปฝ่าด่านชำระชีพข้าก็ต้องเสียใจแย่สิ แต่ข้าอาจผ่าด่านสำเร็จก็ได้ ผู้อาวุโสตันตอบ เพื่อให้บรรยากาศดูเคร่งเครียดเกินไป หลัวซิวจึงยิ้มหยอกเย้าว่า ดูเหมือนข้าต้องพยายามอย่างเต็มที่แล้วล่ะ เมื่อเจ้าเคยบอกว่า หากเป็นคนของข้า ก็จะยอมให้ข้าทำอะไรก็ได้ <laughs> ข้าอยากจะฉีกเสื้อผ้าของเจ้าให้ขาดกระจุยมานานแล้ว เมื่อผู้อาวุโสตันเห็นสายตาชั่วร้ายของหลัวซิว ที่จ้องมองหน้าอกของนางก็แค่นเสียงหัวเราะนำคอ อีกสามปีข้าจะกลับมาอีกครั้ง ผู้อาวุโสตันมาอย่างกระทันและจากไปอย่างกระทันหัน หลัวซิวสายหน้าพลางถอนหายใจ เขารู้ว่าตัวเองรับไปนานมาก จากนั้นก็ถูมือพลางยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์สาวงามทั้งสอง ไม่ทราบว่าพวกท่านพร้อมแล้วหรือไม่ ซูเหมยเหยาและไปโยโย่เพื่อเป็นการกระตุ้นให้หลัวซิวได้รับผลรังสรรค์ ก่อนหน้านี้ จึงได้สัญญาไว้กับหลัวซิวว่าหากเขาได้มันมาสำเร็จพวกนางก็จะยินดีที่จะจูบเขา ตอนที่พูดก็เรื่องหนึ่ง แต่พอถึงเวลาต้องทำตามสัญญาจริงๆพวกนางกลับรู้สึกลังเลใจ แม้ว่าพวกนางจะไม่ทำตามสัญญาก็ได้แต่พวกนางก็ไม่อยากหลอกลวงหลัวซิว ยิ่งไปกว่านั้น นี่ไม่ใช่ครั้งแรกสำหรับซูเหมยเหยา ซูเหมยเหยาและไปโยโย่ปรากฏตัวขึ้น พวกนางสวมชุดสวยงามที่หลัวซิวซื้อให้ ซูเหมยเหยา สวมชุดสีน้ำเงินม่วงปักลวดลายดอกไม้มากมาย ยามนี้นางผู้เย้ายวนสวมใส่ ก็ยิ่งเพิ่มความสง่างามและความมีเสน่ห์เฉพาะตัวมากขึ้นหลายเท่า ส่วนไปโยโย่ สวมชุดสีขาวบริสุทธิ์ ซึ่งทำให้นางดูเย็นชาและน่าหลงไหล ทั่วร่าง แพร่กลิ่นอายของความสูงส่งและเลิศหรู แต่ว่าดวงตาที่เคยเย็นชาของนาง ยามจ้องมองหลัวซิวขนาดนี้ กลับแฝงด้วยความอ่อนโยนที่อธิบายไม่ถูก เมื่อนึกถึงว่าตนกำลังจะได้จูบสาวน้อยที่เย็นชา เป็นเจ้าหญิงน้ำแข็งผู้นี้ เลือดลมภายในร่างกายของหลัวซิวก็พุ่งพล่าน ทำให้เขาทั้งตื่นเต้นและร้อนรน ตกลงจะจูบผู้ใดก่อน ซูเหมยเหยาเห็นสายตาของหลัวซิวที่จ้องเลือนล่าของนางอย่างไม่เกรงใจจึงแค่นเสียงหัวเราะเบาๆในใจจริงหลัวซิวอยากจะพูดว่าเข้ามาพร้อมกันเลยก็ได้ เมื่อเขานึกภาพว่าหากได้จูบสาวงามทั้งสองพร้อมกัน ท้องน้อยเขาคงจะลุกเป็นไฟด้วยความปรารถนา หลัวซิว อยากจะลองจูบสาวงามทั้งสองพร้อมกันแต่เขาไม่กล้าพูดออกมาอย่างไรก็ตามตอนนี้สาวงามทั้งสองต่างเต็มใจรักษาสัญญา หากเขา ทำให้พวกนางขุ่นเคืองใจ จนหลบหนีไปคงได้ไม่คุ้มเสียแล้ว แต่จะจูบใครก่อนดีล่ะ หลัวซิวชำเลืองมองไปที่ใบหน้างดงามของหญิงสาวทั้งสอง ไม่รู้ว่าควรจะเริ่มต้นกับผู้ใดก่อนดีเดี๋ยวเข้าสิซูมาเหยาเร่งเร้า เพราะทนสายตาเร่าร้อนของหลัวซิวไม่ไหวจึงเอ่ยปากออกมา แต่ว่าจะจูบใครก็เหมือนกันไม่ใช่หรือ หลัวซิวมองซูมาเหยาพลางยิ้มพูดว่าพี่มาเหยา ท่านกับข้าเคยจูบกันมาครั้งหนึ่งแล้ว หรือว่าท่านมีประสบการณ์แล้ว พอเรามาลองสาธิตให้พี่โยโย่ดูสักครั้ง นางจะได้ไม่ตื่นเต้นมากเกินไปเวลาถึงตาตัวเอง ใบหน้าของไปโยโย่แดงและเลือดเล็กน้อย ขนาดช้อนตามองหลัวซิว เจ้าจูบกับพี่หมิงเอ๋อของเจ้าอยู่บ่อยๆเพราะเราเห็นจนเบื่อแล้วซูมาเหยาหัวเราะคึกคักนางค่อนข้างเปิดเผยในเรื่องนี้ และด้วยความที่สนิทสนมกับหลัวซิวเป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็รู้สึกชื่นชอบเขาอยู่ประมาณหนึ่ง เมื่อซูมาเหยาเห็นหลัวซิวเข้ามาใกล้ หัวใจของนางก็เต้นระรัว ใบหน้ามีสีแดงและเลือดดูมีเสน่ห์เย้ายวนใจ นางค่อยๆหลับตาลง รู้สึกถึงเอวอ่อนแอนของตนถูกหลัวซิวโอบรัด หลัวซิวหัวเราะเบาๆกล่าวว่าพี่มาเหยานี่ก็นานแล้วนะ เขาสูดกลิ่นหอมจากร่างของซูมาเหยาเข้าเต็มปอด ก่อน เลื่อนริมฝีปากเข้าไปใกล้ ใช้ลิ้นตัวเองค่อยๆแงะฟันขาวสะอาดของซูมาเหยาให้เปิดออก ในเวลานี้ซูมาเหยาก็ตอบสนองต่อหลัวซิว ปล่อยให้ลิ้นของตนเกี่ยวพันกับลิ้นของเขาความรู้สึกซาบซ่านแปลกประหลาดแล่นผ่านทั่วร่าง ก่อให้เกิดความงดงามที่อธิบายไม่ถูก นางจึงสวมกอดหลัวซิวโดยไม่รู้ตัว ร่างอ่อนนุ่มของนางแนบชิดกับร่างกำยำของหลัวซิว เราอยากจะหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวกัน เมื่อเห็นซูมาเหยาหวั่นไหวไปความรู้สึก ปายโยโย่ที่ยืนอยู่ด้านข้างก็รู้สึกเหลือเชื่อ แต่มันนึกว่าอีกไม่นานตนเองต้องทำเช่นเดียวกับหลัวซิว นางรู้สึกประหม่าขึ้นมาทันทีทั้งหวาดกลัวแต่ก็รอคอยจิตใจขัดแย้งกันไปหมด ความรู้สึกช่างสับสนเหลือเกิน หลัวซิวถูกปลุกเร้าให้เกิดความปรารถนาจากสาวงาม ที่แสนยั่วยวนอย่างซูเมเหยา แต่เขาก็รู้ดีว่าตอนนี้ไม่ควรล้ำเส้นมากเกินไป เพราะซูเมเหยาเป็นยอดฝีมือระดับสูงย่อมมีความภาคภูมิใจในตัวเอง หลัวซิวไม่อาจล่วงเกินมิฉะนั้น ความสัมพันธ์ของทั้งสองในอนาคตจะกลายเป็นความอึดอัดใจ ตอนนี้เขารู้สึกเพียงแค่นี้ก็ดีแล้ว แม้จะเป็นเพียงการจูบแต่ก็ทำให้เขาพึงพอใจอย่างล้นเหลือ สิ่งที่ทำให้เขาตื่นเต้นเป็นพิเศษคือ การที่มีปายโยโย่ยืนอยู่อยู่ด้านข้างมากกว่า ซูเมเหยา ที่โอบกอดหลัวซิวกำลังจมดิ่งไปกับความหอมหวานอันแสนพิเศษของการจูบ ครั้งก่อน นางได้ลิ้มรสความหอมหวานมาแล้วจึงอยากลองอีกครั้ง แต่กลับรู้สึกอับอายที่จะเอ่ยปากซ้ำนางยังเห็นหลัวซิวจูบกับลู่หมิงเหยาอยู่บ่อยๆ ก็ทำให้อดอิจฉาไม่ได้ ไม่รู้เวลาผ่านไปนานเท่าใด ทั้งสองจึงผละออกจากกัน หลัวซิวมองสาวงามที่เขาจูบไปมาคู่ดูสดชื่นเปล่งปลั่งด้วยสายตาเปี่ยมรัก ความรู้สึกพึงพอใจแทบล้นอก ดวงตาของสุมาเหยาในเวลานี้สับสนซับซ้อน นางเลียริมฝีปากเบาๆแล้วส่งเสียงอ่อนระทวยเจ้าเด็กแสบ เมื่อครู่นี้เกือบจะกลืนกินข้าไปเสียแล้ว ที่นี่มันช่างอันตรายเสียจริงๆหลัวซิว หัวเราะคึกคักผางลูบใบหน้าของซูเมเหยา พี่มือเหยา ท่านเองก็รู้สึกดีขึ้นมาใช่ใช่ไหมล่ะ ซูเมเหยาปัดมือของหลัวซิวออกแค่เสียงหัวเราะในลำคอเล็กน้อยก่อนจะกลับเข้าไปอยู่ในแหวนมิติตามเดิม ไปโยโย่ยืนอึ้งอยู่ตรงนั้น ประหม่าและหวาดกลัวเพราะนี่เป็นครั้งแรกที่นางต้องใกล้ชิดกับบุรุษ ทำให้บุคลิกเย็นชาเหมือนภูเขาน้ำแข็งหายไปในพริบตา แม้ว่าใบหน้าของนางจะยังเย็นชาเหมือนเดิม แต่ในสายตาของหลัวซิวนางคือสาวน้อยผู้ไร้เดียงสาคนหนึ่ง หลัวซิวเดินเข้าไปหาเขากลับรู้สึกประหม่ามากกว่าปายโยเสียอีกด้วยกลัวว่าปายโยจะเปลี่ยนใจกระทันหันหากเนื้อที่ใกล้เข้าปากมีอันต้องหลุดลอยไปคงทำให้เขาเสียดายไปชั่วชีวิต พี่โยโย่ หากท่านไม่อยากจูบข้าข้าจะไม่บังคับวางใจเถิดข้าไม่โกรธท่านแน่นอน หลัวซิวพูดอย่างอ่อนโยน ดวงตาทอประกายด้วยความรักอันลึกซึ้งยามจ้องมองไปที่ป่ายโยโย่ ป่ายโยโย่เม้มริมฝีปากนางรู้ดีถึงความคิดของหลัวซิวในยามนี้ แม้เขาจะพูดเช่นนั้น แต่นี่คือหมายว่าเขาอยากจูบนางจริงๆพี่โยโย่ ในสายตาของข้าท่านคือเทพธิดาผู้บริสุทธิ์ หลัวซิวพูดยังไม่ทันจบป่ายโยโย่ก็เงยหน้าขึ้นดวงตาเย็นชา ของนางละลายแล้วกลายเป็นสายตาอ่อนโยนมองหลัวซิวเขม็ง พร้อมกับเขย่งปลายเท้าขยับหน้าเข้าไปใกล้และโอบกอดร่างกำยำของหลัวซิวแนบแน่น ในขณะจิตนั้นจิตใจของซิวว่างเปล่าป่ายโยโย่ก็เช่นกันแต่หลัวซิวก็ยังคงใช้ลิ้นของตัวเองนำทางดินที่ไร้เดียงสาของป่ายโยโย่ได้อย่างคล่องแคล่ว สองมือเร้ารวมนางทำให้นางไม่รู้สึกเคอะเขินจนเกินไป แม้ว่าป่ายโยโย่จะเพิ่งเคยจูบกับบุรุษเป็นครั้งแรกแต่นางก็เตรียมตัวมาเป็นอย่างดี หรือว่ากระบวนการเป็นอย่างไร ตอนนี้นางเข้าสู่สภาวะนั้นอย่างรวดเร็ว ปล่อยให้ลิ้นอ่อนนุ่มของตนเกี่ยวพันลิ้นของหลัวซิวทั้งสองโอบกอดกันแน่นชิดจูบกันอย่างไม่รู้เดือนรุดตะวันราวกับ ความต้องการที่จะหลอมละลายอีกฝ่ายเพื่อหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวกัน หลัวซิว จูบนุ่มนวลและเนิ่นนานแม้ปายโยจะฝึกฝนปราณแท้เยือกเย็นแต่ลิ้นอ่อนนุ่มของนางกลับอบอุ่นผิดคาดทำให้หลัวซิวเคลิบเคลิ้มนาน ความสุขอันแสนวิเศษนั้นยิ่งทวีคูณเกิดเป็นความเพลิดเพลินอย่างหาได้เปรียบไม่ได้ ในเวลานี้ปายโยเข้าใจแล้วว่าทำไมทุกครั้งที่ถามซูมาเหยาถึงการจูบของหลัวซิวถึงหน้าแดงเสมอ นางเข้าใจแล้วว่าทำไมลู่บิงหยาและหลินเหวยเอ๋อถึงได้ลุ่มหลงการจูบของหลัวซิว เพราะความรู้สึกอันแสนวิเศษที่ยากจะบรรยายนั้น ทำให้ตัวนางเองก็จมดิ่งลงไปไม่รู้ตัวเช่นกัน หลัวซิวและปายโยโย่จูบกันเป็นเวลานานเพราะหลัวซิวรู้ว่าคงยากที่จะมีครั้งที่สองเขาอยากจะกอดสาวงามแนบแน่นครั้งนี้ไปจนกระทั่งสิ้นการปาวสาน ไม่รู้ว่าเพราะอะไรทั้งสองจึงผลักอัดกันโดยพร้อมเพรียง ใบหน้าที่เปลี่ยนไปเย็นชาตามนิสัยของปายโยบัดนี้ปรากฏสีแดงและเลือดดูอบอุ่นดูน่าหลงไหล นี่เป็นครั้งแรกที่หลัวซิวได้เห็นนางในลักษณะเช่นนี้ ไปโยโย่ ก้มหน้าลงเล็กน้อยกล่าวเสียงอ่อนโยนว่าหลัวซิว ขอบคุณเจ้า ที่ทำให้ข้ามีประสบการณ์แสนวิเศษนี้ พูดจบ นางก็กลายเป็นลำแสงแสงหนึ่งพุ่งหายเข้าไปในแหวนมิติอีกคน หลัวซิว ถอนหายใจอย่างอะไรอาวรณ์ ในช่วงขณะนี้รู้สึกปรากฏสูญเสียโลกไปทั้งใบ ยิ่งได้ก็ยิ่งอยากได้เจ้าเด็กแสบ จิตใจของเจ้าช่างสกปรกเสียจริงๆซูเบเหยา แค่เสียงเบาๆความรู้สึกที่หลัวซิวมีต่อไปโย่นั้นแม้แต่คนตาก็ยังมองออก